มาดูกันว่าปีนี้ไปเดินงานพฤกษาตะวันออกได้อะไรมาบ้าง
เราได้ที่จอดรถไกลหน่อยนะคะ ก็ต้องเดินมา เข้ามาถึงก็จะเจอร้านต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอแวะรองท้องก่อนนะคะ ภายในงานเนี่ยก็จะมีร้านอาหารขายด้วยนะคะ
พออิ่มแล้วก็ไปเดินดูต้นไม้กันค่ะ
ยังเดินไปไม่ถึงไหนนะคะ ก็เจอกับทุ่งดอกกุหลาบสีแดงนะคะ อดใจไม่ไหวเลยต้องซื้อกลับบ้าน1ต้น เดี๋ยวท้ายคลิปมาดูกันนะคะว่าเราได้อะไรมาบ้าง มาดูกันค่ะว่าซื้ออะไรมาบ้าง ปีนี้เราขอเป็นทาสกุหลาบนะคะ ก็เริ่มด้วยน้องจุยซี่เทเลซ่าสีส้มต้นนี้นะคะ เราได้มาในราคา 450 บาท เพื่อนๆว่าแพงไปไหมคะ หรือว่าฟอร์มนี้เนี่ยควรราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ ต่อมาเป็นเรดบาคาร่านะคะ กุหลาบตัดดอกไร้หนาม น้องสีแดงสดใสมากๆ ต้นนี้ 180 บาทค่ะ เราซื้อเบญจมาศมา 2 กระถางนะคะ กระถางหนึ่งเนี่ยเป็นสีม่วงล้วน อีกกระถางหนึ่งจะเป็น3สีนะคะ มีสีเหลืองกับสีขาวปนมาด้วย ราคากระถางละ 80 บาทค่ะ ต่อมาเป็นกระถางทรงสูงนะคะ แต่ว่าจะไม่มีรูข้างใต้นะคะ ก็คือเขาจะมีกระถางข้างในที่ใช้กับตัวถังตัวนี้ค่ะ
เหมาะกับงานตั้งโชว์มากๆเลยค่ะ วันนี้เราเลือกมาใส่เบญจมาศ 1 ชุดมี 2 ชิ้นนะคะ ราคา 180 บาท เราซื้อมา 2 ชุดค่ะ
ต่อมาเป็นชะอมหนามน้อยนะคะ แต่ว่าเราก็โดนหนามจนได้ อันนี้เขาขายเป็นมัดค่ะ มัดหนึ่งมี 5 อัน 45 บาท เราซื้อมาทั้งหมด 2 มัดนะคะ
ต้นสุดท้ายนะคะ คือต้นมะกรูดราคา 70 บาทค่ะ อันนี้สูงประมาณเมตรกว่าๆนะคะ